สวัสดีครับ เพจหมอยางและหมอยางคอมปาวด์ ผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับอุตสาหกรรม การแปรรูปยางพาราและยางสังเคราะห์เป็นผลิตภัณฑ์ยางนะครับ ครับคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึง กลุ่มสารตัวเร่งนะครับ หรือว่า Accelerator สำหรับอุตสาหกรรมยางที่ใช้กัน ในประเทศไทยนะครับ สารตัวเร่งกลุ่มแรกที่ผมจะมาพูดในวันนี้คือกลุ่มของ Thiazole นะครับ ซึ่ง ส่วนใหญ่ที่ใช้อยู่ในกลุ่ม Thiazole ก็คือจะมี MBTS นะครับ MBT อันนี้ที่ใช้เป็นหลักอยู่นะครับ เดี๋ยวผม ขออนุญาตเขียน ลักษณะของกราฟนะครับ เมื่อเราใช้สาร MBT MBTS นะครับ จะให้กราฟ การวัลคาไนซ์ของยางเป็นยังไงนะครับ เมื่อ เราทดสอบด้วยเครื่อง Rheometer หรือว่าเครื่อง ODR MDR นะครับ ผมจะเขียนลักษณะกราฟของ สารตัวเร่งกลุ่ม Thiazole นะครับ กลุ่ม Thiazole นู่นเลยครับ สารตัวเร่งกลุ่ม Thiazole ก็ จะประกอบด้วยมี MBTS ที่ใช้กันอยู่ส่วนใหญ่นะครับ มี MBT งั้นเดี๋ยว ผมจะเขียนให้ดูว่าลักษณะของกราฟ Rheometer นะครับ เมื่อเราใช้สารตัวเร่งกลุ่ม MBTS MBT นะครับ เป็นกราฟระหว่าง เวลาและค่า torque นะครับ โอเคครับผมก็ ตัวแรกก่อนนะครับ เมื่อเราใช้สารตัวเร่งที่เป็นตัว MBTS นะครับ นี่เมื่อเรา test ที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศาเซลเซียสนะครับ เวลา สิบ นาที กราฟที่ได้ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ อันนี้เป็นตัว MBTS นะครับ ตัวที่สอง เมื่อเราใช้ MBT กราฟที่สองนะครับ กราฟที่หนึ่ง แล้วก็กราฟที่สามกรณีที่เราใช้ MBTS คู่กับ ที เอ็ม ที ดี นะครับ MBTS คู่กับ ที เอ็ม ที ดี กราฟก็จะประมาณนี้ กราฟที่สาม ก็กรณีที่เราใช้กรณีที่สี่ก็คือ MBTS คู่กับ ดี พี จี นะครับ กราฟเราก็จะขึ้นประมาณนี้ อันนี้เป็นกราฟที่สี่ นะครับ ก็ โอเค ผมขออธิบายนิดนึงนะครับว่า ปกติแล้วการใช้สารตัวเร่งในกลุ่มของ Thiazole นะครับ หรือว่า หลักๆที่ใช้กันอยู่ในอุตสาหกรรมยางของไทยก็จะมี MBTS MBT นะครับ กราฟก็จะออกมา ลักษณะแรกก็คือตัว MBT นะครับ กราฟที่หนึ่ง กราฟที่สองก็ MB อ่าตัวที่กราฟที่หนึ่งกราฟที่หนึ่งก็คือ MBTS กราฟที่สองก็คือ MBT นะครับ กราฟที่สามก็คือ MBTS บวก ที เอ็ม ที ดี นะครับ ส่วนกราฟที่สี่ก็คือ MBTS บวก ดี พี จี ซึ่ง ท่านต้องการคุณสมบัติยังไงก็ สามารถเลือกใช้ได้นะครับ ว่าจะใช้ MBTS บวก MBT หรือว่า MBTS บวกกับ กลุ่มสารตัวเร่ง secondary ก็คือ secondary ที่เราใช้จะเป็น ที เอ็ม ที ดี กับ ดี พี จี นะครับ ดังนั้น การจะใช้ตัวไหนก็ขึ้นอยู่กับที่ท่านต้องการเลยนะครับ อยู่ที่การดีไซน์สูตรนะครับ ก็หากท่านมีคำถามหรือข้อสงสัยก็สามารถพิมพ์หรือว่าส่งคำถามมาได้ด้านล่างนี้นะครับ รวมถึงสามารถส่งมาได้ในเพจ เพจจะมีเพจหมอยางนะครับ หมอยางคอมปาว ซึ่งตอบเกี่ยวกับอุตสาหกรรมยาง แล้วก็การออกสูตรยางคอมปาวทั้งหมดนะครับ ท่านสามารถสอบถามมาได้ เป็นการแชร์ประสบการณ์จากโรงงานของผมโดยตรงนะครับ โอเค ก็หากท่านคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ช่วยกดติดตาม กดแชร์นะครับ แล้วก็ หากมีคำถามหรือว่าอยากให้ผมทำคลิปอะไรเพิ่มเติม สามารถแจ้งไว้ได้นะครับผม คลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ เพจหมอยางและหมอยางคอมปาว